ทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็มีแผนสำคัญออกมาเหมือนกันนะคะคุณเป้คะก็คือนายประสบเรียงเงินค่ะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้เปิดแผนนโยบาย
ครับ
5 ด้านสำคัญนะคะเพื่อขับเคลื่อนพลังวัฒนธรรมไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งด้านแรกค่ะก็คือด้านศาสนานะคะจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมคุณค่าความศรัทธาด้านที่2นะก็เป็นเรื่องของศิลปะค่ะก็คือเปิดโอกาสนะคะให้ศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยได้สร้างผลงานนะคะแล้วก็ด้านที่3นะคะก็คือมรดกวัฒนธรรมทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ครับ อืม
ส่วนด้านที่4นะคะก็เป็นอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะคะผลักดันต่อยอดเป็นรายได้จริงของประเทศค่ะ
ครับ
และด้านสุดท้ายค่ะนั่นก็คือ Soft Power นะคะใช้วัฒนธรรมไทยเชื่อมโลกสร้างพลังการแข่งขันบนเวทีนานาชาติค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอีกก้าวสำคัญที่จะทำให้วัฒนธรรมไทยไม่ใช่แค่รากเหง้านะแต่เป็นพลังที่สร้างอนาคตให้กับประเทศได้จริงค่ะ
เออ อืม ครับ เออนโยบาย5ด้านสำคัญขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมให้ก้าวหน้านะครับ